ทฤษฎีอะไรที่เราคิดว่าเรารู้อะเอาจริงๆเราไม่ได้รู้อะไรมากเลย ไอ้ที่เราบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันลึกกว่านั้น มันสำหรับกิฟนะ มันคือเรื่อง ปรัชญาของการพัฒนามนุษย์อะ มันไม่ใช่เรื่องเกษตร มันไม่ใช่เรื่อง ทำมาหากิน มันลึกกว่านั้นมาก
เชิญค่ะ
เอ่อก่อนหน้าที่จะมาอบรมกิฟทำเป็น post producer บริษัทโฆษณาค่ะ ก็จริงๆถามว่าตอนโควิดมีผลกระทบอะไร น่าจะเป็นอ้อมๆมากกว่า คือบริษัทโฆษณาก็ยังคืองานมันลดลงแหละ แต่ว่าพอมันเป็นโพสอะค่ะ มันก็ยังมีงานอยู่บ้าง คือไม่ได้ถึงขนาดว่าไม่มีงาน แต่ว่ามันก็แค่ชะงัก อาจจะน้อยลง แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกกระทบสุดๆ น่าจะเป็น ที่บ้านมากกว่าค่ะ เพราะว่าที่บ้าน ครอบครัวเป็นร้านอาหารเนาะ มันก็ล็อกดาวน์ ร้านอาหารที่บ้านก็คือปิดแบบเป็นเดือนนะคะ อันนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นว่ารู้สึกว่า เออ มัน มันอึดอัด หมายถึงว่าที่บ้านมันต้องอยู่แต่ในตึก แล้วก็ออกไปไหนไม่ได้ ร้านอาหารก็เปิดไม่ได้ จากที่เคยแบบมันมีกิจกรรมที่บ้านอะ มันเหมือนมันถูกล็อก แล้วมันก็เลยแบบ รู้สึกว่า เออ มันไม่ได้แล้วอะ มันไม่มีพื้นที่อื่นที่ ที่มันดีกว่านี้หรอ เราต้องถูกล็อกดาวน์อยู่ใน ในตึกแถว แล้วทำอย่างอื่นไม่ได้หรอ ถ้าร้านอาหารปิด อันเนี้ยมันเหมือนเป็นจุดเริ่มมากกว่าสำหรับกิฟนะที่กิฟรู้สึก
อืม
เพราะว่าในส่วนตัวที่ทำงานอะ มันไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกกระทบขนาดนั้น เอาจริงๆแล้ว
อืม
เพราะรู้สึกว่า เออ มันก็ยังมีทางไป เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็จบไปอะไรเงี้ยแต่ว่าในครอบครัวมากกว่าที่รู้สึกแบบ
อืม
เฮ้ย แล้วถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้อีกอะ มันจะต้อง เราบ้านที่เป็นครอบครัวใหญ่ไง แบบแพ็คอยู่สิบกว่าคนในบ้าน แล้วก็ไปไหนไม่ได้ พ่อแม่หลานอาม่าอะไรเงี้ย มัน มันอึดอัด หมายถึงว่า มันทุกคนดูแบบไม่มีชีวิตอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อาจจะประกอบกับว่าก่อนหน้านั้นกิฟ ได้เดินทางแหละ ไปเป็นอาสาสมัครที่ต่างประเทศ แล้วมันก็เริ่มหาคำตอบ กับชีวิตด้วยแหละว่าจริงๆแล้ว เรา เราจะ ทำงานในระบบปกติอะ ไปถึงแค่ไหน แล้วก็แสวงหาความสุขด้วยการไปท่องเที่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆหรอ คือมัน มันเริ่ม เริ่มตั้งคำถาม แล้วก็เลยเริ่มหาคำตอบ แล้วมันก็มาประกอบกับล็อกไอเนี้ยโควิดพอดี มันเหมือนจังหวะมันลงล็อกพอดี ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันน่าจะมีช่องทางอื่นเนาะ นอกจากการทำงาน ตามระบบปกติ แล้วก็หาเงินเที่ยวไป ไปตามเหมือนคนอื่นอะ ตามสังคมปกติ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของ ของจุดเริ่มต้นในเส้นทางนี้ แล้วถามว่าเข้าพึ่งตนได้อย่างไรก็เหมือนเดิมเป็นเรื่องบังเอิญทำงานโฆษณาเนาะ เราเพจพึ่งตนแบบฟีด Facebook ขึ้นมา แล้วมันเป็นการโฆษณาที่มันเหมือน สื่อสารใหม่อ่ะ มันไม่ได้เป็นการอบรม เศรษฐกิจพอเพียงแบบที่เราเห็นในในแต่ก่อนว่าอ๋อมันต้องคุยกับเกษตรกรเท่านั้น หรือมันมีแค่ แบบเดียวในความคิดเราว่ามันต้องแบบขุดดินอย่างเดียว แต่ว่าการสื่อสารครั้งนั้นหมายถึงสื่อที่เขาใช้ในช่วงนั้นมันเหมือนเขาสื่อสารกับคนเมืองจริง ๆ สื่อสารกับคนที่ ใครก็ได้ที่อยากรู้ว่าเส้นทางคำว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบเชิงที่มันกว้างกว่าการเกษตรอะมันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า
อืม
apply ทันที แล้วก็นึกไปถึงวันเด็กที่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเราอะเรามีพื้นที่นะ เราเคยเติบโตในต่างจังหวัดนะ คือทุกปิดเทอมจะต้องไปที่โคราช แต่ว่าตอนนั้นรู้สึก ไม่ชอบอะรู้สึกแบบว่าโดนบังคับต้องไปทำไมเพื่อนได้ไปเที่ยวต่างประเทศทำไมเพื่อนได้ไปเที่ยวแบบดีๆ
อืม
แต่ทำไมเราต้องนั่งรถกลับบ้านกลับต่างจังหวัดอะไรเงี้ยทุกทุกสงกรานต์ทุกปีใหม่อะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นพื้นที่ของตา ที่โคราชค่ะ ก็แต่ว่าวันนั้นน่ะมันเป็นตัวจุดประกายว่าเฮ้ยเรามีพื้นที่อะพื้นที่ตาสร้างไว้อะแต่ตากิบเสียไปแล้ว เลยรู้สึกว่า อะไรไม่รู้รู้สึกว่าเราอยากทำพื้นที่นั้นให้ให้กลับมามีชีวิต
อืม
อยากทำพื้นที่นั้นให้ ให้ฝันตาที่ทำวันนั้นอะกลับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะเพราะว่าพอตาเสีย ตาก็ไม่ได้มีใคร ดูแลต่อเท่าไหร่มิก็เลยจากวันนั้นกลับมาก็เลยขอแม่เลย ว่าขอทำนะ อืมแล้วมันก็เป็นช่วงโควิดพอดีเลย เราก็เลยแบบ
อืม
ไม่อยู่กรุงเทพแล้วขับรถมาต่างอยู่โคราชยังไม่มีอะไรเลยเป็นแบบร้อนโคตรๆร้อนแบบ
ตู้
ร้อนชิปตุ๊ดเลยอ่ะคือร้อนมากแล้วก็แห้งแล้งแต่ว่ามันอึดมันดีกว่าอยู่ในกรุงเทพจริงๆในช่วงโควิดอ่ะมันแบบไม่ต้องใส่แมส ห้าวันสี่คืนคือเรียกว่าเปิดโลก เชิงทฤษฎีอะไรที่เราคิดว่าเรารู้อะเอาจริงๆเราไม่ได้รู้อะไรมากเลยไอ้ที่เราบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันลึกกว่านั้นมันสำหรับกิฟนะมันคือเรื่อง ปรัชญาของการพัฒนามนุษย์อะ มันไม่ใช่เรื่องเกษตรมันไม่ใช่เรื่อง
อืม อืม
หาทำมาหากินมันลึกกว่านั้นมากมันคือมันคือพัฒนาความเป็นมนุษย์พัฒนาจิตวิญญาณมันมันใหญ่มากสำหรับเราถ้าตอนนั้นอะมันเข้าใจเนาะแต่ว่าเอาจริงๆอะ มันเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เรา ได้ลงมือทำ
อืม
คือวันนั้นมันเหมือนตัวจุดประกายว่าเฮ้ยเส้นทางนี้มันมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะ
อืม
สังคมนี้เรายังไม่รู้อีกเยอะ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดอะมันอยู่ที่เราเอามันกลับไปปฏิบัติหรือเปล่าแต่กิฟโชคดีไงว่าช่วงนั้นกิฟอินกับการทำแปลงพอดีมันเลยเหมือนแบบร้อนวิชาแล้วได้ทำเลยอะ ทุกอย่างมันก็เลยแบบเกิดขึ้นเร็วมากสองปีที่คลุกอยู่กับแปลงเอาทฤษฎีมาใช้กับแปลงอะ มันเห็นการเปลี่ยนแปลงมาก ในในแปลงตัวเองเนาะ มันก็เลยมันก็เลยเหมือน ตอบ ไปในตัวแหละ ยังทันไม่ทันเรียนจบรถขุดอยู่ที่หน้าบ้านแล้วอะไรเงี้ย ก่อนอบรมพึ่งตนนะ คือคือกิ๊บไปอบรมแบบ short course เรื่องการออกแบบพื้นที่
เออ
แล้วก็รู้สึกร้อนวิชาอยากทำแล้วอะไรเงี้ย แต่พอมาเรียนพึ่งตนอ่ะ ก็รู้สึกว่า อ้าว ที่เรียนมาคืออะไรอ่ะ คือมันแบบแค่เสี้ยวแต่ใจเราอยากทำแล้ว แต่ว่า สุดท้ายกิ๊บก็รู้สึกว่ามัน มันคือห้องเรียนแหละ มันคือถ้าเราไม่เริ่มวันนั้นอ่ะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าผิดถูกเป็นอะไรอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้เสียใจ รู้สึกว่าทุกวันนี้ใครไปที่แปลงก็จะบอกว่า อันนี้คือ
ที่
ที่
ลองไว้อย่าทำตามนะ
เออที่แบบลองผิดลองถูก แล้วมันก็คือมีการปรับแก้ มันไม่มีอะไรสมบูรณ์ ทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์ สิ่งนี้แหละ มันไม่มีอะไรตายตัวเลย คำว่าพอเพียงมันก็ไม่ตายตัว มันไม่มีอะไรฟิก เหมือนที่อาจารย์บอกว่าอย่าติดตำรา มันคือสิ่งนั้นเลยอ่ะ มันคือทำให้เราแบบพัฒนาขึ้นทุกวัน เจอโจทย์ก็พัฒนา เรียนรู้ เรียนแก้ เรียนถูก คือมัน มันคือสิ่งนี้เลย เลือกพันนา เลือกจากบริบทพื้นที่เลย เพราะว่าแปลงกิ๊บอยู่โคราช
อ้อ โอเค
แล้วกิ๊บก็ เรียนมานี่ เพราะว่าต้องหาเครือข่าย หาชุมชน
เออ
แล้วก็รู้จักพื้นที่ให้มากที่สุด เลยไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย
อืม อืม
ก็พันนา
ปึ๊บ
โคราชเหมือนกัน ก็
เข้าแถว
ก็เข้าแถวเลย
อืม
อืม ก็ ก็แค่นั้น อันนั้นคือเลือกพันนา เพราะว่ามันตอบว่าแปลงอยู่โคราช
อา
แล้วก็อยากแบบสร้างเครือข่าย แล้วก็รู้สึกว่า อ่า และอีกอันหนึ่งก็คือรู้สึกชอบ มีได้คุยกับน้องปูทะเลแหละ ที่เขามาทำงานที่ หมายถึงว่าช่วงนั้นเป็นแคมปัสที่พันนาเนาะ แล้วก็รู้สึกแบบ รู้ รู้สึก อยาก เรียกว่าอยากเรียนรู้กับเด็กๆอ่ะ อืม ก็เลยเป็นที่
อืม
เป็นอีกอันนึงด้วยว่า อ๋อ อยู่ที่นี่ก็ได้เรียนรู้เด็กๆด้วย ได้อยู่ในพื้นที่ด้วย ได้ใช้ชีวิตดีกว่า เพราะว่า คนอาจจะคิดว่าอยู่บ้านพันนาแล้ว แล้วแบบหรูหมายถึงว่าเหมือนสถานที่เพียบพร้อมเนาะ แต่ว่าหารู้ไหมว่าเขาถูกย้ายไปอยู่โซนด้านหลังอะ
ไฮโซอะ
มันก็คือเป็นแคมป์อะ ก็ได้ใช้ชีวิตแล้วไม่ได้อยู่แค่พันนาสิบวันนะ ก็มีไปบ้านครูอื่นก็คือไปโป่งเกต
อืม
ก็เป็นรุ่นสอง เป็นรุ่น เป็นรุ่นที่โป่งเกตยังไม่ ครูแตนยังไม่ได้ทำพื้นที่อ่ะ ก็นอนกับวัว แล้วก็ได้ไป บ้านแม่ออน บ้านแม่ออนช่วงนั้นก็ยังไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างอะไร ก็ ก็อยู่กับ วัวกับควายกับอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าใช้ชีวิตจากคนเมืองแบบเมืองเมืองอ่ะ ถือว่าได้ประสบการณ์จริงๆ แล้วก็ได้พบกับความสุขง่ายๆ จริงๆ สุขจากการกินข้าวเหนียวที่คันนา ปลาย่างที่ แม่กับพ่อไทยหยิบขึ้นมา แล้วก็วิ่ง ก็คือการแบบลงแรงช่วยกัน อยู่ในสังคมดีๆ แล้วก็มีข้าว กิน กินอิ่ม นอนหลับ มีเพื่อนดี มีอากาศดี
อืม อืม
แค่นี้เลย ขุดคลองไส้ไก่ จัดระบบน้ำใหม่ทั้งหมดของแปลง แล้วต้นไม้ก็โตเร็วมาก เพราะว่าคิดว่าวิชาที่ได้จากพันนาหลักๆคือการบริหารจัดการน้ำการที่ทำยังไงให้น้ำมีคลองทั่ว
อื ม
ให้ต้นไม้รากแข็งแรงโดยการสืบนะไออะไรนะ กินน้ำจากคลองไส้ไก่
อืม
แล้วก็ปลูกแฝก อันนี้แหละที่ที่ทำเลย แล้วก็ห่มฟาง ห่ม เรียกว่าห่ม ไม่มีพื้นดินตรงไหนที่ไม่มีฟาง แปลงแบบห้าไร่คือ เรียกว่า drone shot คือเหลืองอะ คือตอนนั้นไปเรียนแต่ว่า
เออ
เหมือนให้อาจารย์ดู แต่ว่าจริงๆอะพอไปขุดหน้าขุดจริงอะมันปรับเปลี่ยนตามตามประสบการณ์จริงๆนะ
เออ อืม
รถขุดเขาพอเขาบอกขุดไม่ได้อะเราจะไปดึงดันยังไงอะเขาบอกเออต้องปรับอย่างนี้สิแล้วเราไม่ได้มีประสบการณ์ว่าจริงหรือไม่จริงเราก็ต้องเชื่อเขาเพราะเขาเป็นคนขุด
อืม
มันก็สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นเรียกว่าไม่มีอะไรเหมือนกันเลย แต่ว่าก็ทำไปแล้ว เพราะว่ามันรถมาแล้วอะแต่ก็มีหลักอยู่บ้าง แต่ว่ามันไม่ใช่ภาพภาพที่คิดอะแล้วเอาจริงๆอะสมัยนั้นอะมันเป็นยุคที่แบบโคกหนองนากำลังบูมเนาะเราก็ชอบแบบเอา drone shot มาโชว์กันอะ
เออ
เอาจริงๆสิ่งที่กิ๊บตกผลึกได้นะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ภาพ drone shot หรอกที่สวยงามอะแต่มันเป็นเราต่างหากที่ยืนตรงนั้นเราเห็นต้นไม้นี้ถ้าถามว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับคนรอบข้างในครอบครัวเนาะ
อืม ใช่ อืม ค่ะ
อืมตอนแรกที่ทำอ่ะแม่ก็ยินดีแหละว่า
เออ
ดีเหมือนแบบไปสร้างพื้นที่แต่เขายังไม่ได้อินยังไม่ได้รู้สึกว่ากิฟเวียนไปทำอะไรนักหนาคือก็มาดูแบบมาจัดการพื้นที่ให้รอบหนึ่งแต่เขาก็ยังมีความแบบจะทำได้หรอแต่เราก็เพียรทำอ่ะจนกระทั่งจุดเปลี่ยนน่าจะเป็นวันที่เราทำจนเขียวแล้วเขาได้มาใช้ชีวิตกับเราแล้วเขาได้มาปลูกต้นไม้ต้นแรกกับกิฟแล้วเขาไม่ต้องอยู่ในตึกสี่เหลี่ยมวันนั้นแหละคือเป็นสิ่งที่กิฟรู้สึกว่ากิฟจะทำต่อไปแน่ๆต่อให้เขาจะมาอยู่เมื่อไหร่ก็ไม่อยู่แล้ววันนี้ก็คือวันตอบโจทย์ที่ป๊าม้าตัดสินใจจะเกษียณแล้วก็ไปปลูกบ้านที่แปลงโดยที่เราแบบโอเคเราได้ทำแล้วสุดท้ายพ่อแม่เราเห็นคุณค่ากับหมายถึงว่าเห็นพื้นที่ตรงนี้แล้วอ่ะเขาก็เลือกแล้วว่าเขาอยู่ได้
อืม
มันอันนี้แค่นี้แค่นี้ตอบแล้วเลยแล้วมันเป็นพื้นที่ของตาคือคิดถึงตาตลอดว่าเออตามันแบบมามากลับมาอยู่บ้านแล้วนะคือมันมันใช่มากๆแล้วส่วนนะเขาเป็นคนคือจริงๆเขารักในพื้นที่อยู่แล้วแต่ว่าเขาเป็นคนปลีกวิเวกเขาก็จะไม่ได้มีเครือข่ายแต่การที่เรา
ตาด้วยเนาะ
อ่า มีเพื่อนไปหา มีเครือข่ายเข้าไปบ้างอะ เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เขามีอะไรเขาจะมาแบ่งปัน โดยที่เขา เขาก็ยังไม่ได้สุงสิงเหมือนเดิมหรอก แต่เขาจะแบบมีมะนาวก็เก็บให้เพื่อน มีมะปรางก็เอาให้ เราว่าเขาเห็นสังคมที่มัน เออ มาเอามื้อแบบนี้ไม่ต้องใช้ตังค์ก็ได้หรอ
อืม
ซึ่งเขาก็ถามกิ๊บว่านี่คือมาฟรีหรอ บอกใช่ก็ทุกคนมาแค่มา
อืม อืม
มาเที่ยวบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เขาให้ทำยุทธศาสตร์ ยิบก็เหมือนกัน ร้อนวิชา
เสนอเลย
ก็ เสนอเลย ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือปรัชญาของการพัฒนามนุษย์ คือคำเนี้ยเป็นคำที่มัน กิ๊บเข้าใจมันขึ้นเรื่อยๆ จากตัวเองเนี่ยแหละ ว่าจากวันที่เราได้อบรม จากวันที่เราได้เรียนกับครูบาอาจารย์ ได้ศึกษาแนวคิด หมายถึงว่าเห็นทั้งในหลวง ทั้งอาจารย์ยักษ์ ทั้งหลายๆคนที่ทำ รวมถึงพระพุทธเจ้าอ่ะ
อืม
สามท่านเนี้ย แก่นเลยคือท่านทำเพื่อการพัฒนามนุษย์จริงๆ
อืม
เรากิ๊บรู้สึกว่ากิ๊บอยากดำเนินชีวิตแบบนี้เพื่อพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาอะไรที่ช่วยให้พัฒนามนุษย์ได้อะ กิ๊บก็เลยคิดที่จะทำงานกับเด็กและเยาวชน
อืมอืม
เพราะว่ามันคือการบ่มเพาะจริงๆ มันก็เลยเป็นเหตุที่มาว่ากิ๊บเลยได้มีโอกาสได้มาเป็นครูพี่เลี้ยงที่ เอ่อ ปูทะเลของแคมปัสพันนา
อืมอืม
มันก็เลยเป็นการตอบโจทย์อีกอันนึงที่เป็นดอทต่อไปที่กิ๊บจะทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะมันไม่ใช่เพราะเราไม่ใช่แค่เขาแต่เราอะได้ การเรียนรู้กับเด็กเรียนรู้ด้วยกันอะมันคือการเติบโตไปด้วยกันจริงๆ คือมันไม่ได้เราเป็นเราไม่ได้เป็นผู้สอนอะมันไม่ใช่ครูแบบเดิมแล้วที่แบบสอนอะเพราะเราไม่ได้รู้ทุกเรื่อง
อืม
แต่มันคือการเรียนรู้ไปด้วยกันจริงๆ
อืม
เหมือนที่อาจารย์อยากให้โจทย์แล้วก็อาจารย์ก็คอยชี้แนะ
อืม
แล้วก็พาเชื่อมโยงอะไรเงี้ย คือกิ๊บรู้สึกว่าอันนี้แหละคือ
อืม
คือศาสตร์พระราชาจริงๆ
อืม อืม
พึ่งตนเพื่อชาติสำหรับกิ๊บเหรอ มันคือการที่เราลุกขึ้นมาปรับ mindset ก่อนแหละ ที่จะคิดจะพึ่งตัวเองในหลายๆเรื่องเนาะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบปลูกข้าวอะไรก็ได้ แต่ว่าคิดที่จะไม่เบียดเบียนคนอื่นก่อนอะ คิดที่จะเริ่มทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเอง ไม่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆ คิดว่าการแค่ลุกขึ้นมากวาดบ้านด้วยตัวเองอะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่นอะก็พึ่งตนแล้วนะ
อืม
คือหมายถึงจุดเล็กๆอะ คิดว่ามันคือการปรับ mindset ที่จะไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วก็พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดทุกเรื่อง
อืม
เรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะทำได้ แล้วมันก็ค่อยก้าวไปสู่ถึงการช่วยเหลือคนอื่น แล้วมันก็จะขยายไปสู่ระดับชุมชน ระดับ เอ่อ สังคม แล้วก็ชาติ
อืม
แต่ถ้าเราไม่ได้ปรับที่จะมาเปลี่ยนที่ตัวเองอะ
อืม
มันยังไงก็ทำเพื่อชาติ ทำเพื่อใครก็ไม่รอดอะ อย่า อย่าว่าแต่ชาติเลย